เฮียเท่าไหร่น่ะ
เนาะเงินกีบก็ล้านชองเนาะ
อ๋อเงินกีบล้าน
เงินบาทก็ 5-6,000ปลายเนาะ
เออจะไปเฮ็ดแนวใดคือว่าเฮีย
จกออกชื่อเตา
ซื้อเตาอยู่ในบ้านนี่บ่
เออ
ป้าว่าสิจกเงินใจค่ายโลด
บ่เห็น
หาเงินบาทกับเงินนั้น
อ๋อโดยโดย
เน็ตในร้านน่ะบ่เห็นบัดนี้
อืม
เนื้อตัวกันยังเท่านั้นเนาะ
โดย โดยกราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เมื่อสุขุสุขคนเนาะบ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวพวงสาวลาวคือเก่าเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาวพวงในมื้อนี้ก็ อากาศก็ร่มหนาวคือเก่าไปพี่น้องเลยโดยเนาะทางสาวพวงกลับมาหาทางสาวเต้าหรือว่าสาวมะนาวคือเก่าเนาะเฮาก็ขึ้นไปหาทางเพิ่นเลยเนาะโดยไปเป็นจังไดก็เข้าไปหาไปส้มน้ำกันเลยเนาะโดยขึ้นไปหาทางเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็มากับทีมงานคือเก่าไปพี่น้องเลย
เงินเพิ่นเนาะ
มากับสะดวกเนาะสบายดีสะดวก
เอาไปไหน โดยสบายดีสาวพวง
โดยไป ระวังเด้อ
ไปขึ้น เสียวเลยเนาะ
สตีบเด้อระวังเด้อ
ระวังนี่บอกใครเนาะแต่เสียวแม่พี่น้องเลย
แม่น บ่คันใดแล้วกันเนาะ
สบายดีสบายดี
ไปไปขึ้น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  ขออนุญาตขึ้นเฮือนเด้อ
สบายดีลูกสบายดี
เห็นน้องเพิ่นบ่
ท่านนี่เลยลูกเด้อ
อ๋อสบายดีเด้อเอาไปหาเห็นน้องเพิ่นเนาะ
โดยเนาะ
อายกล้อง
สบายดีเด้อ
สบายดีลูกสบายดี
มาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อได้เนี่ยเจ้าเนี่ย
หาข่อยก็หาเห็นน้องแล้วเดี๋ยวนี้ข่อยก็
สบายดีเด้อแม่เด้อ โดยปกติมาคือบ่เห็นเจ้าบ่
แม่น
ก็มาจบลูกจบหลาน
อ๋อมาเยี่ยมหลาน
มาเยี่ยมหลาน
โดย
หลานป้านี่แหละได้ว่าอยู่ดีมีแห้งก็เลยมาเยี่ยมเพิ่น
เป็นจังไดน่ะ
โดย
เพิ่นก็อยู่ดีมีแห้งก็เลยว่ามาเยี่ยม
โดยโดยโดย
เยี่ยมลูกเยี่ยมหลานนะ
เป็นจังไดเนาะ เพิ่นว่าเป็นจังไดน่ะ
กะไข่แน่
ใครแน่บ่
ไข้แน่แล้วบ่
ไข่แน่ได้อ่อนมาพวกเพิ่นมากะ
เฮาก็มาหาแต่มื้อนั้นเนาะ
แม่นเฮาก็มาอีกรอบนี้เนาะ
ไข่แน่
โดยมาถามข่าวถามข่าวเพิ่นอีกว่าเพิ่นเป็นจังได
บัดดีปลาเศร้าแล้วบ่ใครแน่บ่เนาะ
ไข่แน่ว่าจักคนแน่บัดนี้นะเพิ่นไผมากะนกมือนกตีนใส่พวกเพิ่นมากะไข่แน่
อ๋อโดยโดย
เพิ่นก็ฮู้ฮู้เมื่อแน่เนาะฮู้แน่
จังหน่อย ตะกี้ก็บ่เว้าแล้วนะเต้นลงลงลงแล้วป้ามากับป้าย่านแล้วเพิ่นเผื่อผมนั่นให้ป้าผีนาคแล้วโอ้ยเผื่อว่าแต่นี่เกี่ยวงอนไปแล้วผมเพิ่นผมยาวเด้
บ่กล้าเข้าใกล้แล้วบ่
โดย
ป้าเขามาโอ้ยป้าก็ย่านได้ลบแล้วป้าย่าน
โดย
วันนี้เพิ่นมาเฮ็ดให้ย้านบัดนี้
บ่เพิ่นเฮ็ดให้ย่านบัดนี้ได้กายับกับอันยาพ่อเพิ่นนั่นพวกอันยาพ่อมาจากประเทศนอกเพิ่นว่าสิปัว
โดย
อ๋อ
ว่าสิปัวแล้วบัดนี้ได้เพิ่นได้นอนแล้วผมหันแล้วก็เพิ่นลุกบ่ได้ไรเดี๋ยวนี้นางเต้าเพิ่นนั่น
โดย โดย
อ๋อเพิ่นสิ
ป้าก็ยังบ่ได้เยี่ยมเบิ่ง
พาไปรักษาบ่
เพราะไปรักษาหมอ
อยู่พังไหนพังเฮาบ่หรือพังไทย
เพิ่นไทยเพิ่นน่ะอยู่เพิ่นว่าประเทศนอก
โดย
โอ้เฮาก็ดีใจเนาะยัง
อันว่าอันพ่อเพิ่น
โดยดีใจน้ำ
มีผู้ใหญ่ยื่น
ดีใจ
น้องเพิ่น
มือเข้ามาช่วยเหลือเนาะ
พวกว่าเพิ่นว่าช่วยเดือป้าก็ดีใจคือกันว่ามาปัวหลาน
โดยโดยโดย
ป้าก็โอ้ยมีแฮงว่าพวกลูกหลานมาที่กับ FC ที่กับป้าก็ดีใจ
โดย
ป้าก็มีแฮงป้าก็นุ่มมือได้ตีนใช่
โดย
โดย
ก็ดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะ
ก็ดีใจแล้วดีใจน้ำลูกน้ำหลาน
ยังมีผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นเนาะ
โดย
ดีใจ
ไปอยากไปรักษาก็ไป
ผู้ใหญ่น่ะทางใดสะดวก
ไปรักษา
รักษาอยู่พังไทย
ทางไทยบ่
ลูกหลานเพิ่น
แม่น
เมื่อใดเนาะเพิ่นจะเอาไป
บ่เพิ่นบ่ได้ไปเพิ่นอยู่พุ่นนั่นเพิ่นมาหักษาชื่อเพิ่นว่ามาน้ำนางน้อยนี่นั่นได้7-8มื้อแล้วเพิ่นน่ะ
โดยอ๋อ
โดย
อ๋อเพิ่นมาแบบนั้นเด้สะพวงแบบเพิ่นอายุพุ่นแม่นบ่
พวกอัน บ่เพิ่นอายุพุ่นบัดนี้น่ะมา
แต่เพิ่นมารักษาหยังแบบนั่นน่ะ
เพิ่นปัวนะเพิ่นอยู่พุ่นเนาะเพิ่นปัวอยู่พี่
หักษาพี่
แม่นแม่นแม่น
เพิ่นป่วยอยู่
เพิ่นสิมา
อ๋อ
พี่เฮาได้ตั้งค่ายขันห้าขันแปด
ปัวอยู่พี่บ่แม่
เพิ่นปัวอยู่พุ่นนะ
อ่า
ความหมายว่าเพิ่นน่ะ
คนน่ะอยู่พี่คนน่ะ
กะโตเพิ่นน่ะอยู่พุ่นเนาะเพิ่นปัวน่ะบัด
เออ
โดย
เพิ่นแบบมาดูแลเฮาอยู่พี่
เออเพิ่นมาเอา
โดย
แม่นความหมายคือสิแบบนี้น่ะ
แบบจิตเพิ่นมาบ่คือว่าได
โดยโดย
แม่น
แบบนั้นแหละ
อ๋อ เพิ่นเป็นหยังก็ ว่ามากินเนี่ย
อันผู้เพิ่นสิเพิ่นนั่นน่ะ
เพิ่นสิปัว
ผู้เพิ่น
เพิ่นเป็นนั่นพอ
นี่นะ
เป็นหลวงพ่อ
โอ
เป็นพ่อ
อ๋อ
้
ใหญ่ใจดีเพิ่นห้องอันผู้อันมาซอยอันนางตายหั่นเด้
โดย
โดย
อ๋อ
เพิ่นมาเพิ่นเห็นนางเต้าโอ้อีดูเด้เพิ่นก็ได้มา
โดยโดย
อืม
นางนี่นั่นเตเฮิงแล้วเพิ่นน่ะมาดูแลพวกอันบาพวกอันเพิ่นถ่ายคลิปกะมาซุ่มเชยเพิ่นน่ะดีใจ
อ๋อ
โดย
เพิ่นน่ะพ่อก็ดีใจนำพวกลูกเพิ่นน่ะมาแล้วก็ลังมาซุ่มเชย
โดยโดย ทางนี้เราก็ได้ยินข่าวไว้ที่เพิ่นสิปัวหยังก็ดีใจเนาะดีใจนำสาว
ดีใจนำเนาะเฮาก็
ดีใจนำเพิ่น
มะนาวเนาะก็ให้
โดย
แหน่เพิ่นป่วยลูกป่วยหลาน
เพิ่นดีเพิ่นเศร้าหั่นแหละ
โดยเฮาก็มาหาเพิ่นเฮาก็อีโตนเพิ่นเนาะ
แม่น
โดย
ตนเพิ่นแหน่
อายุเพิ่นก็ยัง 23บ่คือ24
นะครับ
23 ปีเนาะ
อืม 23 ปี
23ก็ยังน้อยอยู่เนาะ
สปานนั่นแหละ
โดย
ไล่ลิดเนาะไล่ลิดกันกับ
แต่ก็ยังไม่ว่านั่นปานใดมันก็เพิ่นยังน้อย
สาวพวง
โดย
อยู่
งานอยากขอถามอันความรู้สึกของแม่เป็นจั่งใดอันเพิ่นมาอยากอันยื่นมือเข้ามาอยากช่วยนี่เป็นจั่งใดความรู้สึก
ดีใจบ่หรือว่าจังใด
เนี่ยอะไร
ดีใจอะเนาะ
โดย
อื
ดีใจ
ก็ดีใจเนาะเพราะว่า
ม
ดีใจ
เฮาก็
มีผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ
โดย
ยื่นมือเข้ามาช่วย
แม่น
อืมก็
อยากให้ทั้งน้องเพิ่นดีเศร้าบ่สาวมะนาวเพิ่น
ดีเซาหายไวเนาะ
เศร้าแล้ว
แม่น
อย่างเพิ่นก็อยู่ก็บ่ได้หลายคนครอบครัวเพิ่นก็พ่อแม่พี่น้องเว้ย
แม่น
หลายนะมีแต่
ก็
เมกับลูกนี่
สามคนเนาะ
โดยก็ตาอีโตนเพิ่นอยู่ใดพ่อแม่พี่น้องเว้ย
แม่น
ทางพวกเฮามาเห็นครั้งแรกก็ตาอีโตนเพิ่นเนาะเพิ่
เลย
แม่นแม่น
นก็จน น้ำตาไหลพุ่นแหละเฮามาครั้งแรกก็เห็นเพิ่น เป็นจั่งใดเพิ่นก็ไข้แน่แล้วเนาะตอนนี้ก็
ใครแน่
โอ้ตั้งแต่ว่าได้ยินข่าวเพิ่นสิรักษานี่ก็เริ่มไข้เลยเนาะ
เริ่มไข้แล้ว
โอ้แสดงว่าเพิ่นทางนั้นเพิ่นก็สิฮู้เนาะอาจจะฮู้เนาะ
แม่น
หรือว่าสื่อสารกันได้บ่หรือว่าแนวใด อืมอ่ะ
สบายดีจ้ะ
อื
สามอน
มสบายดีเด้อเนาะ
มาพ่อเพิ่นอยู่พี่เนาะอ่ะสบายดีสาวมะนาว
เพิ่นก็
สบายดี
สบายดีเด้อ
หน้าเจ้าใส่ยังเป็นเพชรเงียบแท้น่ะ
<laughs> คืองามแท้เนาะ
งามเพราะจึงเดือบมาเมาสาวพวง
ไปว่าไปขายคำ
ฮะ
ไปขายค
อ๋อเลยเลย
ยังจื้ออยู่บ่มามื้อนี้ จื้ออยู่บ่
สาวยังหนาเว้าอยู่สาวยังลูก
จือบ่
จือบ่
บ่จื้อหน้านี่อยากนอน
ำจื้อลงชี้
เออ
อืมหันสะดุงสีป่ะ
ผู้นี้ได้สะ
อันพวง
อื
อ๋อจือ
โอ
ม
้จื้อ
มาผู้นี้เด้
อืม
สาวยังนี่
ดูอะไรยังดูอันตู้บ้าโวยเนี่ย
อ๋อ
บ่ปานใดบ่จำบ่ได้ปานใดเขาบอก
มาขอก็อยากหัดน้ำผมนะ
โอ้โหยังฮั่นอีกวัน
แล้วก็มีอันเดียวซ้ำที่แล้วกันนะ
มีอันเดียวมื้อหน้าก็ได้ซื้อมาให้เด้อ
คันบ่จื้อเด้อค่ะ
แม่น
คันบ่จื้อแล้วยังขออย่างนั้น
เอาแบบคือเจ้าเด้อบ่เห็นไว้มานะ
แม่น
ถ้าอยากได้บ่
เออได้
โอ้ยสิซื้อมาให้เด้อเนาะ
คันเราสิให้เจ้าเราก็บ่มีมัดผมมื้อหน้าบ่ได้เนาะ
มื้อหน้าก่อนมื้อหน้าก่อนสิซื้อมาฝากเนาะอยากได้บ่
ยามมื้อหน้าบ่ได้สิเอามาให้มื้อนี้เราก็บ่ให้ได้สาวมะนาวเว้ยเราก็มัดผม
คำอยากได้นะมื้อหน้าสิซื้อมาฝากมื้อหน้า
แม่น
โดย
กินข้าวแล้วบ่เจ้ามื้อนี้น่ะ
อืม
กินข้าวแล้วข้าวเช้าน่ะ
เจ้าเช้า
แม่น กินกับหยัง
กินแล้วกับชิ้นเอาให้กินเลย
อ๋อ
เอ้อ
เอาสิกินอีกแล้วบัดนี้
กินไว้ในล้างมือในเผ็ดนี่
อ้าว เรื่องข้าวสิกินข้าวได้สาวพวงได้บัดนี้
เอาให้เลย
กินได้จึงกิน
ละครเพิ่นเว้ากันลูกเพิ่นทายก่อนลูกละเพิ่นทายก็บ่จะเพิ่นพังลูก
เพิ่นทายก่อน เพิ่นทายเว้าน้ำเพิ่น
เป็น
เป็น
ป้า
จังได
ไงอาการเพิ่นก็
ไผเอานี่มาให้ลายแท้นี่
ว้าความสวยความงามบ่นี่เครื่องแต่ง
เครื่องแต่งยังทามือบ่
ไผก็เอาให้ว่านนี่ลืมได้ป้าลืมไผเอาให้
ทาสีเล็บบ่
มาดินน้ำเพิ่
ว่านนี่ค่ะ
ทาสีเล็บเนาะ
นเลยเพิ่นเอามาทาให้
อ
โอ
เฮ้อ้
เพิ่นเอามาถ่ายให้เจ้าบ่สาว
ื ม
เลยเ
มอน
ไผมาให้เจ้าน่ะ
พราะว่าเพิ่นมาแต่งตัวให้
โอ้
สาวทอง
สาทอง
มาแต่งตัวให้ติ
อ๋อสะทอง
สาสีทองเพิ่นก็สาสี
เลย
อ๋อเลย
ทองเพิ่นน่ะ
มีแต่สีงามเนาะ10 กว่าสี
นี่จะสีงาม
ยิ้มยับยิ้มยับเนาะ
บ่ได้ฮะ แม่น
ข่อยเข้ามาข่อยตกใจด้วยนะเพิ่นเป็นเพชรนะ
อ๋อ เราแต่งเทศนะ
งามปกติบ่
เพิ่นแต่งงามกว่าเก่าได้เดี๋ยวนี้
เพิ่นแต่งงานบ่ก็
เสื้อเพิ่นก็งามไม่ค่อยเอาให้นะเสื้อนะ
เสือยังเสืองานนิคอนบ่สาวพวง
แม่น
งานก็
ไปเฮ็ดงานนิคอนบ่ อืม
ชื่อเอาเสียกัน
ซื้อเอาบ่
อ๋อเลย
อืม
ซื้อเอา
ชื่อกับหมอก็เราได้งามช่ำนี่น่ะใส่ก็คือช่ำ
อืม
ยิ้มเลยก็พอ บ่ยิ้มจัง บ่มีอารมณ์บ่
มีอารมณ์เลย
มีอารมณ์
เพิ่นเป็นหยัง
เป็นยัง
เป็น
เนาะบัดนี้
อารมณ์
ยังน่ะ
เป็นหยัง
เป็นยัง
คือว่าบ่มีอารมณ์
อารมณ์เด็กคือเสียแท้
อารมณ์เสีย
เป็นหยังมื้อนี้นะ
หน้าก็ออกเพชรยังสิบ่าบ่มียังอาจจะบ่มีอารมณ์อยู่
เป็นเนี้ย
เนาะยิ้มยับยิ้มยับเนาะ
อันขอถามเนี่ยเป็นยังจะบอกมีอารมณ์ความรู้สึกเจ้าตอนนี้เป็นยัง
เป็นอะไรความรู้สึกน่ะ
เป็นเนี้ย
เจ้าเครียดอันชาวดีบ่เอายังฮัดให้บ่
แม่นสติบ่เอาให้บ่
บ่ว่าอะไรติ
เออ สตีบเนาะสะดวก
นึกไปทงเลยล่ะ
มื้อหน้าเด้อเพิ่นสิซื้อมาให้
มื้อ
แม่น
เด้อ
หน้าเลยซื้อมาให้เด้อ
มื้อหน้าเราสิเอามาผากใหม่เนาะ
จังฮัดนะ
ทางนี้เอื้อยว่ามันน่า
แม่น
ไป
จะ
มื้อหน้าก่อน
ขายห้าจีนปะไปขายอยู่ห้าจีนปะ
ฮะ
ห้าจีน
อาจีน
อ่านเพิ่นได้
เอาก็
นี่
เจ้าเคยไปขายบ่
เฮ้ยไปหาพระเวียงเหรอ
อื
อ๋อหดเวียง
ม
เคยไปอยู่ติเป็นหยังคือมาซะ ฮะเป็นหยังเจ้าคือมา
มันเด้
เพิ่นอารมณ์บ่ค่อย
จื่อได้บ่
ยังเพิ่นให้มา
ดีเด้เพิ่นว่าอยู่
เพิ่นให้มา
เพิ่นให้มา
พักผ่อนพักผ่อน
อ๋อหา
วิ
อืมพัก
พักผ่อน
จุการวิจุการก็ไปอีกวิจุการ
ผ่อน อื
มีสงกรานต์ไปอีก
ม
เป็นผ่าไว้เนี่ย
ฝากความมาให้อีก
อ๋อ
เพิ่นในสหรัฐ
อืม
สหรัฐ เจ้าตุ้มเด้อบ่นี่
อุ่นบ่
มีฮอดอันทางสหรัฐ
ตุ้มเด้
คือสิอุ่นเนาะ
อีกมานะฝากมาให้
ผ่าไหมเนี่ยตุ้มเด้
จุ่มแล้ว
อืมอุ่นบ่
อืม
คุณคักบ่ ฮะแต่งอันน้ำกันบ่นี่นะโอ้
บ่เพิ่
ทางนี้ก็แต่งบ่อันนี้เอ้ยมอนกันเนาะ
นแต่งให้น้องสาวเพิ่นน้องสาวเพิ่นมาแล้วเพิ่นแต่งให้
เพิ่นมาเห็นเพิ่นก็ติดใจก็แต่งนำเพิ่นอีกนี่พี่น้องเอ้ย
เออ
พอดีเลย
ใช่เจ้าท่าหรือว่าเจ้าท่าสียังมา อ๋องามแท้สียังไง
งามแท้ไปทาให้นะ ไปทาให้ไปทาให้เจ้านะ
ไม่ทายเจ้ามา
ทาให้ไผ
ทายเจ้า
ทาให้ข่อยนี่
อืมมา
เพิ่นเด้
อืม
ไม่ทายมา
ทาให้ข่อยบ่มีคนจับกล้องได้ทาให้ข่อย
มาไปจ้างมาไปจ้างไปก็ได้โอ้ยข่อยบ่กล้าจับขามีขาก็ย่าน
เจ้าก็ตั้งไว้ที่เจ้าก็
ตั้งไว้ก็ได้เหรอ
ตั้งไว้ตั้งไว้
ให้ไปทาให้เอา
เพิ่นสิทาสีเล็บให้สติพ่อพี่น้องเลย
ทาโลดทาอะไรทาคลิปนี้บ่
ทาสิได้ให้สติบัดนี้เนาะ
เข้าสีกับเสื้อเพิ่นเลยเพิ่นว่า
เพิ่นเลือกเองได้ฮะ
แม่น
นี่จะรูปมาเลยรูปอ่ะ
เดี๋ยวกันสิรูปเอา
อ่าฮะแม่นี่นี่
อื
ว้าพี่น้องเอ้ยมากะได้เพิ่นแต่งความสวยความงามให้
ม
แม่นหลายสีข้างนอกนี่น่ะ
ลายสีจ้ะให้เอามาตอนนี่ให้เอามาฝากนี่ ให้เอามาผาก
อยู่ท้องวัน
โอ้
สาวทองเอาสีเล็บมาผาก
จะมาทาบ่
เราสงสัยเรามักแต่งได้เนาะ
สาวพวง
วันนี้ได้เนาะอัน
วันนี้ได้สติชี
สติสีนั่น
ได้ผัวบ่เอาได้ผัว
<laughs> วันนี้แหละเนาะอันสติสีอัน
สิหาผัวให้บ่
สิหาผัวอีกล่ะ
ไอ้ผู้บ่าว
เอาบอกกับไอ้เอาบอกไอ้มิง
ได้ผู้บ่าววันนี้แหละ มีใช่บัดนี้
ให้มิงเส้นน่ะ
มิงว่านะพู
วันนะพู
โอ้
อ๋อเพิ่นจักผู้บ่าวหลายเด้
วันวันเนาะพ่อ
มันร้องเพลงแสดงว่าหน้านะ
เอ
อ๋อ
อ แล้วก็หูมันเนาะ
เราจักกว่าเฮาได้นี่
อ้าหูก็เฮาอีกพี่น้องเอ้ย โอ้งามด้วยนะพวงเอ้ยบรรทาน่ะ
งามมาแล้วเพิ่นสิเป็นนัก
เพิ่นสิเป็นหยังเป็นช่าง
หยังแม่นเป็นช่างอันแต้มเล็บเนาะ
เป็นสร้าง
โอ้
แบบ
เนี่ยชิว
แล้ว เราเลือกสีให้อันชาวตีบก็ถือกับเราเรื่องเนี่ยสีเสือเราว่ะ
<laughs> หาเสริมสวยเพิ่นว่า โดยแม่น
สะพวงสิบ่เป็นสีเหลืองว่าสะพวง
<laughs> ใครอยู่เนาะสีเหลืองบ่มี
สงสัยอยู่มี
มีว่าสีเหลือง
มีบ่สีเหลืองบ่มีนะบ่มี
ๆบ่มีสี
บ่มีสีเหลือง
น่าเด้บ่มี
บ่มีสีเหลืองกับสีเขียวได้สะพวง
รอดไป บ่เอา
มีเขียวมาเขียวที่ว่าเสือเจ้ากะติ
ว้างามขนาดหมูพี่น้องเอ้ย
งามบ้าแล้วก็ทางามเนาะ
งามบ่
เข้ากับสีเสือเลย
ถ้าสิไปเป็นสร้างแล้วบัดนี้
ใส่เพชรอีกเนาะ
ใส่เพชรอีกแล้วน่ะ
ใส่เพชร
ใส่เพชรมีเพชรอีก
เอามีเพชรอีกบ่
ว้า
อ
เธอมีเพชรอีกว่า
พวกแม่น่ะ
ืม
เจ้ามาหลังข่อยเจ้างามกว่าข่อยแล้ว
พูดนะพูด
อื
ตกแต่งให้
ข่อย
ม
เรียบร้อย
มาก่อนยังบ่ได้งามคือเจ้าเลย
เรียนได้เนาะ
อย่าใส่หลายจังนั้นมันเบิดนะฮะ
แม่ไม่ใช่หลายคนเลย
พยายามไม่ใช่หลายคน
ไม่ใช่หลายคนเด้อ
เออข่อยบ่ได้ติ
แม่น
แต่พวงสิบ่ได้อ่ะแต่พวงอยากได้มันเด้นี่บ่
อืม
เพิ่นก็มักสวยมักงามเด้
สวยมางามพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้มาจะได้เห็น
เนาะโดย
เพิ่นแต่ง
โดยเนาะได้ยินข่าวว่าเจ้าเฮ็ดเงินเฮียแม่นบ่เห็นซ่องหลายๆซ่องเขาเจ้า
อืม
ได้ส่งเขามาบ่สะดวงอ๋อสะดวกกันยินแว่วเนาะ
เอาลง โดย โดย
อันเฮียเท่าไหร่น่ะ
แล้วเงินกีบก็ล้านโชงเนาะ
อ๋อเงินกีบล้าน
เงินบาทก็ 5-6,000ปลายเนาะ
เออเจ้าไปเฮ็ดแนวใดคือว่าเฮีย
ยกของชื่อเตา
ซื้อเตาอยู่ในบ้านนี่บ่
เออ
บ้านนี่แหละ
อื
อ่าแต่เงินบาทกันยังหา6,000บ่ว่าน่ะ
ม ว่า 6,000แม่น
มันเงินกีบแบบล้านเนาะ
พัน พันบาทพุ่นแหละ6,000
แล้ว
อืมถือว่า
ปลาย
จะไปถามอยู่บ่
หลายเติบเลย
เนาะ
ไปถามเพิ่นอยู่บ่
ไปถามอยู่เพิ่นว่าบ่เห็นเพิ่น
งามบ่ งามบ่
ถามไผก็ว่าบ่เห็นบ่
เอ้าเพิ่นติดกล้องไว้อยู่
เพิ่นว่าบ่เห็น
อ่ะใจเบิ่งเนี่ยตุ่มหัว
ติดกล้องเหรอ ยันว่าคนมาขายหมกขายมันยันว่ามันหลายคน
มันหลายคนเด้ผู้นั้นผู้นี้เนาะเฮาก็จำจุดบ่ได้เด้
หลายคนเนาะ
โอ้ย
แม่น
ท้องท้องใส่เลยท้อง
หลายคนก็ต้องว่าต้องเบิ่งกล้องเด้
ท้อง
อืม
เจ้าไปห้านได้เจ้าไปนะ
ท้อง
ท่าน
ทางนี่
เขาลุงวอนนี่
อ
เออ
โอ้แต่ว่ามีกล้องอยู่บ่หันเราบ่
ืม
มีของบ่อยากจื้อแล้วเราเพิ่นไป แต่เขามาเอาน้ำมันน้ำเพื่อนกับว่าแต่คนมาขายขี้ชี้ให้เราอะ
อื
เราบอกสิได้
ม
อยู่เรื่องเดียวเลย
มันคนหลายเนาะเฮาจับจุดบ่ได้นะ
เดียว
เงินเพิ่นเฮ็ดเงินเฮีย
แม่นอยู่
ชี้ทางพี่เลย
เนาะ
ถ่ายไปพี่แน่ถ้าเพิ่นงามนี่
ฮะ ยังเราเห็นยังอะนะ
โอ้เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะทางนี้ทายมาพี่แน่เพิ่นว่า
อ้าวเพิ่นซักยังนี่นะ
ทายมาแน่เพิ่นว่า
ป้าโธ่
อย่างโค้ง
มีเพชร
ยางโค้ง
เพิ่นละล่าเลยหนาวมีเพชร
ยิ้มยับยิ้มยับอีก
แม่นี่เป็นมักตุ้มอีกเนาะน่ะ
อีกไปซั่น
แม่น
โค้งเพิ่นงามน่ะ
เป็นตุ่มเพชรซำเนาะสะดวก
แม่นแพ้ให้เจ้างามแท้น่ะของไผน่ะ
อื
เออของเราบ่
ม อื ทางแม่เพิ่นก็เฮ็ดเงินเฮียเนาะ
แต่เงินนี่จังว่าเนาะบัดเงินนั่น
เนาะ
กี่เงินหยังบัดบ่เฮียบัดเฮียเฮียเป็นสำคัญเออบ่เห็นเลย
บ่เห็นเลยบ่ แล้วเลยถ้าปานนี้
แล้วเลย
อื
เพราะว่าใบได้ใบน้ำกันบ่กับเงิน
ม
ไว้นำกันได้เออ
กีบ เงินกีบก็เฮียเลย
ไว้นำกันนะ
บ่ได้เฮียเงินกีบนะอันมันเพิ่
อ้าว
อันตอนขออนุญาตถามตอนที่ว่าเจ้าจกนี่ยังเห็นอยู่ว่าเงินน่ะ
นมาผูกขอผูกแขน บ่ได้เบิ่งนะจังว่าจกออกมาแต่น้ำคอน นับให้
นับแต่ตัวค่า
เบิดค่าเตา
ค่าเตา
จ่ายแต่เตา
เอาเข้าเมียนถุงคือเก่าบัดนี้
อ๋อหรือว่า
แล้วก็มาเฮือนบ่ในใดคือว่าในใดคือว่าเฮีย
มาเฮือนน่ะบ่ได้จกไปจกอยู่หัน
อื
แต่
บัดเจ้าจะฮู้
ม
มาเฮือนได้หาเบิ่งบ่เห็น
ว่ามัน
มาเฮือนหาเบิ่งถ้าว่าสิจกเงินใช้ค่ายโลด
บ่เห็น
หาเงินบาทกับเงินนั่น
อ๋อโดยโดย
กระตกอยู่บนนั้นแหละบนที่
เหน็บละล้านน่ะบ่เห็นบัดนี้
จ่ายเตานั่นแหละเนาะ
อ๋อโดย
อืม แม่ป้าว่าเงิน200,000ว่าสิจกกัน
เตา เตาก็ซื้อในบ้านนี่แหละเนาะ
แม่น
เท่าไดเตาน่ะ
50
อ
โอ้ราคาก็
50
ืม
เสียทั้งว่าเป็นนั่นเท่าไหร่เนาะทั้งว่า
แม่นเนาะ
เสียบักหลายเนาะ
5 6,000กว่าบาทเลย
ห้า แม่นเงินบาทก็6,000 เนาะ
ก็ทั้งเงินกีบอีก
ซื้อเตา50,000แต่ว่าเงินหายไปตั้ง6,000 บาทว่าซั่นเนาะ
แม่นทั้งเงินกีบอีกเด้
โดย
เงินกี่ก็ล้านสองว่า
เงินกีบมันล้านสองป้า
หาล้านสองอีกป้า
อืม
พี่น้องเอ้
เถอะ
ยเนาะมันก็
ไผเด้เก็บไปเนาะ
เสียหายหลายพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ถามไผๆก็ว่าบ่ฮู้บ่เห็น
ถ้าว่าเนาะไผเก็บก็เอามาส่งคืนเพิ่นเนาะ
โดย
โตนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น เบิดเนื้อเบิดตัวก็เบิดเท่านั้นช้ำจักบ่
ก็เบิดในครอบครัว
อื
อาเนาะ
มเนาะ
ถ้าไผ
ก็เบิดเท่านั้นแหละถ้าว่า
เนาะเห็นเนาะเห็น
แม่น
อยู่ใน
คลิปเนาะ
ความ
ตัวใน
ก็ถ้าคน
แม่น
ครอบครัวได้แล้วเนาะ
ใดเก็บก็
เนาะ
มาส่งเนาะ
มาส่งเพิ่นเนาะ
มาส่งเพิ่นแหน่เด้อเนาะ
ถ้าเก็บเพิ่นก็สิมีน้ำใจดอก
โตนเพิ่น
แม
เนาะเพราะนั่นเพิ่นก็อยากได้คืนน่ะนะ
่น
โดยเพิ่นก็บ่ได้มีเงินเนาะ
ทางแม่เพิ่น
อืม
เพิ่นก็
ก็บ่ได้มีเงินมีคำเนาะ
แม่นเนื้อตัวกันยังเท่านั้นเนาะ
พี่น้องเอ้ย เงินเพิ่นก็ยัง
โดย
ก็แบบว่า
มาเหี่ยอีกพี่น้อง
โอ้ยเนาะ
ใน
เอ้ย
ใจตน
ครอบครัวเพิ่นก็น่าสงสารเนาะ
แม่นใจตน
โดย
ว่าเฮือนซานด้านแตกอะพอซำนี้หั้น
เมืองแน่เฮือนชาน
เนาะ
ไปเรียนห้องน้ำเหรอ
เพิ่นก็เนาะ
อ่ะไผเฮ็ดให้นั่น
โอ้ย
ไผเฮ็ดห้องน้ำให้เจ้านั่น
ไปเหรอ
ไพ่กึม
โอ
ฮะ
ว่าไป
ไพ่กึม
้
เงินเนาะบัดเงินนั่น
เอาสาวกึมบ่ผู้สิมา
สาวกึม
ลาว
เฮ็ดห้องน้ำให้เจ้า
ไม่ได้ละไพ่เนี่ยเจ๊กึม
แบบบ่นั่นบ่เฮีย
โอ
เจกึม <laughs> เออโดยๆ
้ ดีใจนำเด้อจะได้ห้องน้ำใหม่เด้อ
แม่ก็ดีใจนำเด้อเจ้าได้ห้องน้ำเลย
เพื่อนใหม่บุกขันขายเครื่องวันนี้
ห่าน
อ๋อบัดนี้
เจ้าสิขายหยังเจ้าสิขาย
ไปกินน้ำเพอเด้อ
อ้า
หยัง
กินน้ำเพอเด้อ
ขายเพอไปสั่น
ถ้าเผลอบ่อ๋อเดี๋ยวสิมาอุดหนุนเด้
ยำเด้อยำเด้อยำเด้อ
เป็นเด็กประจำห้านเลย
อยำบ่ <laughs> เจ้าสิเฮ็ดยำหยัง
เจ้าบ่เฮ็ดบ่อัน เจ้าบ่เฮ็ดบ่อันว่าแปลงเล็บแปลงหยังน่ะ
คือกันเบิด
แม่น
เฮ็ดบ่
ที่ได้สิ่งอย่าง
ป้าเห็นหลายแนวแท้อันนี้
เฮ็ดเบิดทุกอย่าง เจ้าสิไหวบ่จะเฮ็ดผู้เดียว
สอนนักเรียนได้
โอ้
สอนนักเรียนแน่
ยสอนนักเรียนแน่
อาจารย์สอนทำไงแล้ว
หลายอย่างพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็
ความฝันจะบ่น่ะที่ว่าจะบอกมาน่ะ
วันนี้พันอีนี้
อีดี
ดี
อ๋อดีเลยเนาะ
ตั้งใจความตั้งใจบ่แม่นความผันเลย
ความตั้งใจของเพิ่นแม่น
ตั้งใจของเพิ่นเพิ่นบ่ได้
แม่น
ไปเสียให้คมคมไป
ฝันเพิ่นว่า
ฮะ
อืม
ให้ชมคม
ป้าชม
ไปสวนผักอีสมอีคมอีกเลย
ไปเสียพักอีสมนางคม
เสียมาเฮ็ดหยัง
ข่อยกินบ่ได้ไผ
มัน
มาลวก
คม
ขม
กับเจียวมาขาย
ขายบ่
เออมาขาย
ของนี่ของนี่ของนี่นี่ขายนะ
อันกล่องเท่าไหร่บ่
กองตัวได้ขายนะ กองตัวได้ขายนะ
กองเนี่ยได้ขายนั่น
กล่องเท่าไหร่เจ้าสิขาย
กองอะไรนะ
แม่น
กองชิปบัตรนี้นะ
โอ
กอง 10
ที่กองพันเดียว้กองชิปเดียว
ของ10บ่
เจอกับ 30 เลยเจ้า
เลขสิออกไปจัก
ป้า
หน่อย
อื
ไปเสียอยู่ไสข่อยบ่จัก
ม
หวยน้อยหาหวยหอยเลยคุยกับปูมาเลย
บ้าบอนสิเสีย โอ้ป้า
อืม
มาจีจีย่างย่างให้กระแตก็จำกินออกมันบัด
อืม
ทอดใส่น้ำมันเนาะ
แม่นแล้วเนาะ
ทอดกรอบ
ยามนี่ก็กระปูก็แซ่บซำเนาะ
ปูไปเฮ็ดลองนะเอาน้ำปลาน้ำซีอิ๊วให้แล้วก็ถิ่มลง
สูตร
อ๋อแนว
น้ำตาใส่ปูดองไง
สูตรเพิ่นสูตรเพิ่น
สูตรเจ้าบ่น่ะ
ปูดอง
แต่
ข้อยจะเอาสูตรเจ้าไปแล้วบัดนี้
ขาแซลมอน เกิดก่อนยังบ่ฮู้ได้นี่นะ
ยังบ่ฮู้สูตรว่าเฮ็ดเป็นกระปู
แม่น
เนาะ
ให้มันลองกระปูให้
เพราะว่าอ้าวเพิ่นฮู้จักเพิ่นบอก
โดย
ปูดองเขาพูดว่าได้เขากบเขากับเม็ดมันติดโลขาย
อื
อ๋อโดย
โดย
ม
โดยโดย
ประเทศกินมันก็แซ่บเนาะเพิ่นบอกสูตรต่อพี่น้องเอ้ย
สงสัยว่าเพิ่นก็
โดย
สูตรของเพิ่นก็เก่งว่าซั่น
ยำกระแซบตำถั่วกระแซบ
มื้อใดเด้
ตำหุงกระแซบ
อืม
เพิ่นสิเปิดสมอนจะได้มาลอง
แม่น
เปิดเลยนะเมื่อกินแล้ว
เป็นสิเป็นลูกค้าคนแรกบ่
เป็นลูกค้ามาเป็นแบบประจำห้านเลย
เออหุงอยู่
แม่น
นะ
มามื้อหน้านั่นมาวันหน้านั่นเอามาหุงมาตามกินเด้อตามมากินเด้อ
อ๋อ
ฮะ
ตามแซ่บไร
กระปูนะเจ้า
โดยโดยโดยเดี๋ยวจะมาตาม
มืออื่นเด้อมืออื่น
ลองไม่ได้บ่กระปูนะมีได้
กับปูนิดหน่อยไม่กินกับตำหุง
ใช้กระปูนะ
อืม
ใช้กระปู
ใช่กระปูมีได้จังสิเจ้าว่า
หมูอยู่หูเพลงใส่มาหาเลย
โอ้
นี่นะกระปู
ใช่
ใช้
โอ้
ว้าแม่นกระปู
อ๋อ ผู้เราสิใช่ยัง
แม่นความลาวได้
ผู้แม่นความ
ทางนี้
กระปู
แล้วเนาะผู้กระปู
กับมันกับแม่นกระปู
แม่นแม่น
เราพุ่นน่ะ
พี่น้องเอ้ย
อื
เพราะว่า
ม
อืมเด้อ
มาตั้งสามอนมาตั้งโดนแต่บ่เห็นกระปู
กระปูกับหอยนะเด้งออกเนี่ยกระปูกับหอย
เด็กกระปู
อ่า
ปู
บ่สิออก
เด็ก
กับหอย
มื้อนี้เนาะ
กับปูลุยจ้ะ
ยันกระปูกับหอยเด้บัดนี้
ไผเอาสาดมาให้คืองามแท้น่ะ
เจ๊กึม
โอ
โอ้ผ่าได้ซะ
้สาวกึม ผ้าเด้ไผเอาให้อ่ะ
ผ่าได้อะ
เป็นถามว่าสหรัฐไปเห็นงานเวียงแล้ว
โอ
อ
โอ้้
ื
คุณข่าวว่าใน
ม
เว้นยังสะพวงก็เขาจังถามเนาะมามื้อนั้นทำบ่ได้เห็นสารเนาะ
สหรัฐ บ่เห็นเนาะ
โดยแม่นแม่น
ไป
ขออนุญาตถามเนาะข้าวเด้ไผเอามาให้ค่ะ
เลย
แค่เตียง
อื
อ๋อ
มบ่าวเตียงทองบ่โอ
เอาเตียงทอง
เตียงทองเพิ่น้เอามาให้บ่
เตียงไวนะ เตียงไวดิ
บ่าวเตียงทองโดยโดย
แม่นอยู่บ่เว้าผิดคน
แม่นอหลีบ่
แม่นบ่ล่ะ
ข้าวอ่ะ ไผเอามาให้เจ้า
สาวพรคำบ่แม่นบ่
วันค่ำ วันค่ำ
อ๋อ
อ๋อสาวมุกดาวันบ่
สามมุกละวัน
ลาวัน
โดยเออเพิ่นเอามาให้เมื่อวานนี่
เลยเลย
เขาว่าทาเพิ่นนั่นเลย
บ่อืม
อ๋อเลย
โดยก็ดีใจเนาะ
ดีใจนำ
มื้อนี้เพิ่นยังบ่มา
มีผู้รัก
เพิ่น
หาบ่
ผู้ใหญ่เขามาช่วยเหลืออืม
เอาข้าวเอายังให้เนาะ
มื้อนี้นั่นสาว
โดย
สามมุกละวัน
มาแต่ผัวแล้ว
อื
มื้อนี้นะ
ม
แต่เก่าเพิ่นคือบ่เคยปะกันเนาะ
โดย
เพิ่นก็ต้องมา
โอ้ยยันเพิ่นไปมีเวียก
แม่น เพิ่นคา
เพิ่นข้าว
เนาะ
เพิ่
เวียก
เวียกเพิ่
นมายัง
พาเวี
น
เพิ่นมายัง
ยกพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้เพิ่นทันได้มาหาบ่มื้อนี้น่ะ
ตั้งยาบนห้าตัวนึง
เฮ้ย
ฮะ
โคตรบ่ได้
มันค่านั่นหุ
มันติดมันเกี่ยวด้วยหู
แม่นประเทศเกี่ยวใช่เลยเนาะ
เกี่ยวเลยแบบปลดบ่ได้
เพิ่นบ่ได้เลยตลอดชีวิตน่ะเลย
ตลอดชีวิต
อ๋อบ่ได้
เจ้าอยากได้บ่
จะเอามายิงจะมายิงให้ได้ยังไงลูกอะ
ตายแล้ว เฮ็ดได้ข่อยก็อยู่ไปนำกันสิแล้วก็ไล่แล้วลูก
อืมบ่ยากติ
บ่ได้ยากไล่ลูก
แม่จังได๋บัดนี้
ได้เฮาก็ได้โอ้ลมกับเพิ่นเป็น
แม่น
สิขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
แม่น สิไปเวียกก็ได้บัดนี้เนาะ
ไปเวียก
แม่น
มื้อ
ต่อ
สิไปเวียกต่อ
หน้ามื้อในสิมาเยี่ยมมายามใหม่
พลาสติกแดงมาให้เด้อ
มาเล่นน้ำเพิ่นมาอีก
ฮะ
พลาสติกแดงๆนี่
อยากได้สติ๊กแดงบ่มื้อหน้าสิซื้อมาฝากเด้อ
พลาสติกแดง อยากได้
เจ้าซื้อมาฝากเด้อเจ้าเด้อ
สาวพวงก็ท่ามาแต่บ้านพุ่น
อยากได้น้ำเจ้าเด้อข่อยมานั่งแต่เหิงเพิ่นยังบ่ได้อยากได้เด้อน่ะ
เพิ่นอยากได้สติ๊กแดง
อืม
เจ้ามักสีนี่บ่
มักสีนี่บ่
มักสีนี้ซบนี่บ่
อ้าวจะพวกปัญหาบันไดเฮาก็สิได้ซื้อ
สงสัยเพิ่นงาม
แม่น
คนละอย่างมาให้
โดย
แม่น
สงสัยถูกสายตาเพิ่นเด้
มื้อหน้าเขาจะซื้อมาให้เจ้าเด้อเอาสีงามๆโลดเนาะโดยมื้อหน้าสิซื้อมาให้เด้อ
แม่น
เฮาก็สิได้
ขอโตเมื่อก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ
แม่นนักสิ
อย่าขูดมันเด้อเล็บมือเด้อ
เจ้า
ได้สิเข้ามาเยี่ยมมายามใหม่มื้อหน้า
มาเถอะหนาบ่เห็นแฮง
โดย
นี่ก็สิไปเวียกกันเนาะ
โดยสบายดีเด้อ
สบายดีเด้ออ้าว
สบายดีสบายดี
สบายดีด้วยฮะเป็นจะบ่สบาย
พี่ปินมาพี่
แบบนี้
ดีนะ
โดยสบายดี
โดยสบายดีเนาะ ไปสบายดีเด้อโดยเมื่อก่อนเนาะ
สบายดี